สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีผู้ติดตามช่องหมีนันธิดาชาแนลนะคะ หรือว่ามิมีแสงทองฟินแลนด์จ้า บรรยากาศอยู่กลางทุ่งนา แล้วก็เป็นวันพักผ่อนนะคะ วันนี้ว่างงาน แต่วันพักผ่อนก็คือพักหน้าแบบหน้าสดมาก
แม่นนาเกี่ยวข้าวบ่นี่
ฮะ
แม่นนาเกี่ยวข้าวบ่นี่
อ๋อ พี่บอล
เบิ่งน้ำข้างหลังดู
เบิ่งน้ำ มันใช่เหรอ น้ำเต็ม น้ำเต็มไฮ่นาแล้ว เพิ่นอัดเฟียงไว้ไหมพี่น้อง แบบ โอ้ย ตาเสียดาย ก้อนเฟียงนี่เปียกเบิด ใส่การบ่ได้เลย น่าสงสารชาวนา <laughs> ฤดูเก็บเกี่ยวก็จะเป็นจั่งซี้ตลอดเลย เวลาสิเก็บเกี่ยวผลผลิตนี่ มันจะมีฝนมาผ่าน <laughs> นะคะ แล้ววันนี้นะคะ เราก็มีภารกิจที่จะได้ทำนะคะ พี่พรกำลังจะเดินสายไฟนะคะ มาจากตรงเมรุตรงนั้นมาใส่บ้านน็อคดาวน์หลังนี้นะคะ ก็เลยได้เป็นผู้ซอยช่างนะคะ ซักผ้าซักแพรจริงๆ อะบ่ได้นอนพอปานใดดอก มาแต่เช้าก็คือเอาเสื้อผ้าไปซักตะกร้าแรก แล้ววันนี้ก็ตากเสร็จแล้วก็มาพักซะก่อน นอนได้ประมาณชั่วโมง 2 ชั่วโมงก็มาซอยงานพี่พร เทิงซักผ้าไปพร้อม ปั่นผ้าไว้แล้วก็ซักผ้า ก็ไปหยิบเอาทีละน้อยแหมค่ะ บ่ได้นอนต่อเนื่องอิหยังซี้นะ ก็เลยมีเวียกเฮ็ดอยู่ พอดีกับได้มาซอยพี่พรนี่ล่ะ เฮ็ดสองคนซอยกัน เพราะว่ามันต้องดึงสายนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยจ้า วันนี้เป็นผู้ช่วยช่างนะคะ ฮาก็แหย่สายไฟ ลอดท่อ เอาแหย่สายไฟใส่ร้อยสายนะคะ ปาด เบอร์ใดนี่พ่อ สายเบอร์ 6 แบบดึงสองคนเหงื่อแตกซิก เป็นเทคนิคพิเศษนี่ที่เราทำ บ่แม่นว่าเอาสายไฟแบบนี้มาเลยเด้
ไปนู่น ล็อกดาวน์ ล็อกดาวน์
ไปพู้น อันนี้คือแบบเป็น 100 เมตรเลยเด้นี่ เนี่ย เหงื่อแตกเลย บ่แม่นว่าแหย่สายมาแบบนี้ได้เลยเด้ บาดนี้ก็สิทำการเจาะถนนเด้บาดนี้
ดึงโดย
ดึงโดยไนลอน
เส้นเล็กๆ ประมาณ 100 เมตร
เส้นน้อยๆ นี่แหละ ดึงสายนี้มา แต่ช่างบางคนก็จะรู้ดีนะคะ เพราะว่ามันเป็นเทคนิคที่บ่มีในห้องเรียนนะคะ ต่อไปจะเป็นการเจาะถนนเพิ่น <laughs> นี่ คอนกรีต ไปพ่อนี่ลาวแปลกเด้ ลาวว่าเฮ็ดงานหนักได้ แต่ว่าบ่สู้แดดว่าซั่น เอ้า ก็งานหนักก็ต้องเป็นงานสู้แดดว่าซั่นดอก <laughs> นี่ อันนี้ก็จะเจาะโดยปืนฉีดน้ำ ใช้น้ำกับเหล็กนะคะ เดิน พอดีบอสเราให้เดินสายไปนั่นแหละ จุดชมวิวนี่แหละ
ตัวนี้คือปืนรางรถ
ปืนแรงดัน ใส่ปั๊มแรงดันซอย สรุปก็คือได้ปาดถนนนะคะ ไม่ใช่ว่าปาดโลดว่าซั่น เดี๋ยวสิมาตาบให้ดอก <laughs> ไฟฟ้ากับประปาอยู่ด้วยกัน อ้ายพรลาวว่าเฮ็ด มีแต่หิมะ โอเค เก็บท่อไปตามนี้ เพราะว่าอันบอสเพิ่นจะถมที่หม่องนี้อยู่นะคะ ถมสระ ไปละ เก็บไปเก็บไป ใส่เกิบอีแตะ เพิ่นเล่นน้ำว่าหั่น
<laughs>
อันไหนก็แม่ อันไหนก็พ่อ
ดึงกลับ ดึงกลับ ตรงโค้งอะ
ตรงโค้งอะเหรอ ดึงกลับใช่ไหม โอเค อันนี้ก็เก็บมาเรื่อยๆ นะคะ แนบไว้ดีๆ ตืดๆๆ แล้วก็เอาไปเข้าทางข้างบ้าน ทางนี้ นี่ อ้ายเพิ่นเตรียมทางไว้แล้วค่ะ เอาเมรุเข้าทางนี้ เดี๋ยวต่อให้แต่มื้อวาน ไปดูข้างในกันเถอะ แบบหรูหราหมาเห่ามาก นี่เราติดแอร์ไว้แล้วนะคะ มันติดแอร์ไว้แล้ว แล้วก็ทำ เดินเบรกเกอร์ไว้แล้ว เอาไฟเข้ากะใช้งานได้เลยนะคะ นี่ เลิศ พี่พรเข้าไฟเรียบร้อยนะคะ ท่อเหลืองเดินลงมา รอบ อันนี้รอน้าชัยมาฉาบให้นะคะ ว่าอันก่อนที่สิ ตอนแรกว่าสิลอด ว่าลาวว่าปาดโลด ปาดโลดว่าซั่น ก็เลยได้ปาด เรียบร้อยนะคะ ไปดูแอร์ พี่พรแว็กระบบ มื้อวานนี้จนค่ำมาบ่แล้วก็เลยได้มาต่อตอนเช้า
ฟ้าว
ฟ้าวเด้
ฟ้าวไปกินบุฟเฟ่ต์
แหม
ลูกสาวเลี้ยงบุฟเฟ่ต์
แว็กระบบเสร็จแล้วก็จะรัน เปิดแอร์ลองมึงนะคะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อย สำหรับน็อคดาวน์น้อย มีไฟมีหยังเขาเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่จากที่เดินมาหมู่บ้านนะคะ เพราะว่าเพิ่นจะเทหม่องนี้อยู่ค่ะพี่น้อง ปูนมาหม่องนี้ก็จะเป็นปูน มานี่ ขึ้นมานี่ เรียบร้อยสวยงาม เช็คระบบเรียบร้อยจ้า แอร์ทำงานปกติแล้วนะคะ อันจริงๆ มันต้องติดลายยาวไหม ทีนี้มันคาฮาวผ้าม่าน เพราะว่าระดับนี่ มันก็จะไปชนกับฮาวผ้าม่านพอดี งง <laughs> หน้าต่างคือมาอยู่ฝั่งนี้สองอันเนาะพี่น้อง นี่ฝาทางข้างมันก็จะได้ติดแอร์ จริงๆ มันต้องอยู่ตรงกลางตรงนี้ แต่ติดลายยาว ก็เลยเอาตามที่เขาเดินสายไว้ <laughs> เพราะว่าบ้านหลังนี้เขา ตอนแรกนึกว่าพี่พ่อเราเฮ็ดไว้ จริงๆ เขาเฮ็ดมาไว้ให้เลยค่ะ บ้านน็อคดาวน์เขาเฮ็ดมาพร้อมบ้านเลย สายมันมาทางนี้ ข้างหลังก็สายมาทางนี้ เราก็เลยโอเค ตามไฟบังคับแล้วว่า <laughs> เสร็จเรียบร้อยนะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่ให้การติดตามนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คลิปนี้ลาไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ